สวัสดีครับท่านสมาชิกนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับ เป็นกล้องยิงเร็วนะครับ ของแบรนด์ Visionking แท้นะครับนะฮะ ตัวนี้ตาขยายนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับนะฮะ ขีดหก นะครับ ขนาดหน้าเลนส์สี่สิบสองมิลนะครับ ตัวกล้องเนี่ย ยาวนะครับสิบอ่ายี่สิบแปด ยี่สิบแปด ซีเอ็ม นะครับตัวกล้องยาว ยี่สิบแปด ซีเอ็ม นะครับ น้ำหนักเขานะฮะน้ำหนักของตัวกล้องนะครับ หกร้อยหกกรัมนะครับน้ำหนักเขานะครับ รุ่นนี้นะฮะ ขนาดหน้าเลนเนี่ย สี่จุดสอง มิลนะครับท่อ สามสิบ เป็นตัวปรับนอกนะครับนะครับ ปรับนอกหน้าเลนส์สี่สิบสองนะครับนี่นะฮะ ปรับสูงต่ำซ้ายขวา รุ่นนี้เราปรับสูงต่ำซ้ายขวาเนี่ยให้คลายแหวนนะฮะคล้ายๆน็อตนะฮะหมุนนี้ออกก่อนนะครับคลายแล้วก็หมุน นะครับพอหมุนเสร็จแล้วก็ล็อก เนี่ยเนี่ยแม้ไม่เลื่อนละแข็งแรงนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะฮะ คลายน็อตก่อนนะฮะแล้วก็หมุนนะครับแล้วก็ล็อกนะครับ เนี่ยแข็งแรงเห็นไหมไม่เลื่อนเลยนะครับนี่นะครับเป็นตัวล็อกนะฮะคลายแล้วก็ล็อกตรงนี้นะฮะ รุ่นนี้จะมีแนบสปริงนะฮะนะครับ แนบสปริงเนี่ยประโยชน์คือจะ ช่วยลดแรงกระแทกของปืนที่มีrecoilสูงนะครับอย่างพวกปืน ไรเฟิลนะฮะพวกปืน กาโม่สปริงนะฮะตัวนี้ติดได้สบายเลยนะครับนะครับนี่เป็นแนบสปริงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเลนตานะฮะ ประโยชน์คือจะเป็นตัวช่วยปรับความคมชัดนะฮะสำหรับสมาชิกบางท่านนะฮะที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะฮะแต่ถ้าสายตาปกติก็ไม่ต้องปรับใช้งานนะครับเป็นตัวปรับเลนตานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับซูมนะครับนี่ เนี่ยปรับซูมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องล้างถ่านนะครับท่านสมาชิกนะครับ ตัวนี้ก็มีซีลยางนะครับ นี่ก็มีชิ้นยาง ตัวกล้องเนี่ยอัดแก๊สไนโตรเจนนะครับ กันน้ำกันหมอกกันฟ้าได้ดี ตัวนี้ก็จะมีไฟสองสีนะฮะ สีเขียวกับสีแดง ปรับได้ห้าระดับนะครับ นี่ ตั้งแต่หนึ่งถึงห้านะครับ นะครับ ปรับความเข้มของแสงนะครับ เนี่ยหนึ่งถึงห้านะครับ เนี่ย นี่ครับ ไฟเขานะฮะ เป็นไฟแบบ ดูเส้นเลนเขานะครับ เห็นไหมฮะ เขาเป็นไฟแบบจุดแดงแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ไฟแบบจุดแดงตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีสองสีนะเคสสีเขียวสีแดง ปรับความสว่างได้ห้าระดับนะครับ เส้นเลนเขานะครับ เป็นมินดอทนะครับ เส้นเลนเขานะครับ แล้วก็มีจุดแดงสองสีอย่างนี้นะครับ นะครับ สำหรับของแถมนะครับท่านสมาชิกนะครับนะฮะ เป็นฝานะครับกระดกนะครับ นะฮะเปิดปิดหน้าหลังหนึ่งคู่นะครับ เนี่ย แล้วก็จะมี เลเซอร์แดงนะครับนะครับ นี่เลเซอร์สีแดงปรับ ตัวนี้จะปรับซ้ายขวานะครับนี่สูงต่ำปรับได้นะฮะนะครับหนึ่งตัวนะครับ ใช้รางขนาดขนาดยี่สิบมิลสิบเอ็ดมิลนะใช้ได้สองขนาดเลยนะสลับข้างนะฮะนะครับข้างนี้ยี่สิบมิลถ้าสิบเอ็ดมิลก็สลับข้างนะฮะแถมเลเซอร์แดงนะครับชี้เป้า ปรับซ้ายขวาได้นะครับสูงต่ำนะฮะหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ปากแก L ฐานนะครับนะฮะ นะครับแล้วก็ ฐานเนี่ยใช้สามก้อนนะสมาชิกนะฮะจะแถมให้หกก้อนนะครับสเปรย์ให้สามก้อนนะครับ แล้วก็ฐาน เป็นฐานแบรนด์ Panasonic แท้นะครับใช้หนึ่งก้อนแถมให้สองก้อนนะครับ หนึ่งชุดนะครับนะสำหรับ ติดกับกล้องนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ ระดับน้ำสำหรับตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับแถมให้นะครับ แล้วก็ ขานะฮะ ขาเนี่ยแถมเป็นขาศูนย์เลยนะ ขาแท้นะนี่ นะครับหนึ่งคู่นะฮะแบบมองแล้วศูนย์นะครับ น็อตสี่ตัวนะครับเป็นขาแท้นะครับแถมขาแท้นะฮะให้หนึ่งคู่นะครับ แบบมองแล้วศูนย์นะฮะ ท่อสามสิบมิลนะครับ หนึ่งคู่นะครับแถมขาแท้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ คู่มือก็นะพร้อมผ้านะครับ นี่นะ หนึ่งเล่มนะครับ สำหรับเงื่อนไขการรับประกันนะครับท่านสมาชิกนะครับ ซื้อไปนะครับ สินค้าไม่ตรงปกนะครับนะฮะ ยินดีรับเงินคืนภายในเจ็ดวันนะครับ แต่ว่าสินค้าต้องกลับมาในสภาพเดิมนะครับนะฮะนะครับ ซื้อไปไม่ตรงปกนะฮะหรือถ้ามีปัญหา ภายในหนึ่งเดือน ทางร้านก็จะเคลมหรือเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับท่านสมาชิกนะครับ ตัวนี้นะฮะสำหรับราคาก็นะครับ อ่า Visionking นะครับยิงเร็วนะฮะ หนึ่งจุดห้า นะครับขีดหก อ่าหน้าเลนเนี่ยก็สี่สิบสองมิลนะครับ ราคาก็อยู่ที่ อ่า สามพัน นะฮะ สามร้อยนะฮะ ยี่สิบบาทนะครับนะครับ สินค้าก็ประกันนะฮะเปลี่ยนเคลมนะฮะ หนึ่งเดือนนะครับ ถ้ามีปัญหานะครับนะครับ ก็ช่องทางในการติดต่อนะฮะติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับนะฮะ หรือว่าท่านไหนมีเวลานะครับนะฮะ ก็สามารถมารับชมสินค้าของเรานะร้านเราอยู่ที่คลองถมนะครับ ตรงตึกเศรษฐีวันพลาซ่านะครับนะฮะหรือถ้ามาไม่เจอก็ติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับนะฮะ สินค้าเรานะฮะ ซื้อไปนะฮะไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับ สินค้าตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะ เรามีหน้าร้านนะครับท่านสมาชิกนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ